สวัสดีค่ะทุกท่าน พี่เล็กจะขึ้นรถไฟนะคะ พี่เล็กจะพาขึ้นรถไฟนะคะ รถไฟ <laughs> รถไฟพัทยา ไปลงหัวตะเข้นะคะ มินบุรีนะคะ อันนี้นะคะทุกท่านสถานีรถไฟพัทยา พี่เล็กจะขึ้นรถไฟพัทยาไปหัวตะเข้นะคะ ไปหัวตะเข้ หัวตะเข้ก็คืออยู่ มินบุรีนะคะทุกท่าน อยู่แถวมินบุรีเนาะ บ้านห้วยขวาง นี่บ้านห้วยขวางบางละมุง พี่เล็กจะพานั่งรถไฟกลับกรุงเทพนะคะ นั่งรถไฟกลับกรุงเทพกัน ไปลงหัวตะเข้นะคะ นั่งมาจากแหลมนะคะ ค่ารถ โดยสารคนละ50 บาท มาลงสถานีรถไฟเลยนะคะทุกท่าน โอ้ยลืมบอกราคาพัทยาหัวตะเข้ คนละ26 บาทนะคะทุกท่าน คนละ26 บาท นั่งรถไฟถูกเนาะ วันนั้นมารถตู้ตั้ง200 กว่าบาทนะคะทุกท่าน ถ้ารถตู้ธรรมดาก็150 บาท แต่วันนั้นพี่เล็กนั่งรถตู้เสริมมานะคะ มันดึกเนาะ ก็เลย แพงหน่อย200 กว่าบาทนะคะ ก็จะมีห้องน้ำนะคะทุกท่านเนี่ย ห้องน้ำหญิง ห้องน้ำชาย ห้องน้ำคนพิการ น่าจะบ่ายโมง บ่ายโมงเท่าไหร่นะ เมื่อกี้เขาบอก บ่ายโมง รถไฟมาแล้ว
โปรดถอยห่างและระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะ
พี่เล็กก็จะขึ้นรถไฟแล้วนะคะทุกท่าน
Train number 284 from Jetsmith Station to Bangkok Station coming in 2 minutes.
ใช่ไหม
Thank you.
รถไฟมาแล้วนะคะทุกท่าน เตรียมตัวเดินทางนะคะ รถไฟมาแล้ว เตรียมตัวเดินทางนะคะทุกท่าน มาแล้ว
我过来过来，待会儿下去了。那我给你拍一张是吧？坐在地上，待会儿掉下去了，被人家冲下去了。
รถไฟมาแล้วนะคะทุกท่าน รถไฟมาแล้ว ปูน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 มาแล้วนะคะทุกท่าน รถไฟมาแล้วนะคะ ยาวมาก ขึ้นรถไฟกันนะคะทุกท่าน จุดเสม็ด กรุงเทพ ขึ้นรถแล้วนะคะทุกท่านพี่เล็กขึ้นรถไฟแล้วนะคะ ระวังสะพานอย่าชะโงกแขนขา หัวออกไปเนาะ พี่เล็กก็จะขึ้นรถไฟวันนี้ไม่ได้เหมารถไฟนะคะทุกท่าน จุดเสม็ดจุดเสม็ดพี่เล็กก็จะไปลงหัว ตะเข้นะคะ หัวตะเข้ก็อยู่ประมาณ มีนบุรีลาดกระบัง พี่เล็กก็ยังไม่เคยไปนะคะทุกท่าน ธรรมดา ค่าตั๋ว26 บาทนะคะทุกท่าน26 บาท ไฟก็จะออกแล้วนะคะทุกท่าน บ่าย 2:20 นาทีออกจากพัทยานะคะ เดินทางไปกับพี่เล็กนะคะ นั่งรถไฟนะคะวันนี้พานั่งรถไฟนะคะ เมื่อคืนนั่งสองแถวนะคะ สถานีพัทยานะคะสถานี ต่อไปก็จะเป็น บางละมุงหรือเปล่าสถานีบางละมุงหรือเปล่า ไม่แน่ใจพัทยานะคะ เดี๋ยวพานั่งรถไฟนะคะซิกซักซิกซักนะคะ ดูว่ากี่โมงถึงเดี๋ยวพี่เล็กจะดู เวลาก่อนนะ ดูเวลาก่อนว่าออกจากนี่ บ่าย 2:22นะคะทุกท่าน12บ่าย 2นะคะบ่าย 2:22ว่าพี่เล็กจะไปถึง หัวตะเข้กี่โมงเนาะ ชมบรรยากาศข้างทางนะคะทุกท่าน ชมบรรยากาศข้างทาง บ่าย 2:22ว่าพี่เล็กจะไปถึง หัวตะเข้กี่โมงเนาะ โรงเรียนเมืองพัทยา11โอ้พัทยามีโรงเรียน เมืองพัทยาตั้ง11เนาะ นั่งคนเดียวนะคะไม่มีใครมานั่งด้วยเลย ใครมานั่งด้วยก็กลัวออกกล้องหรือเปล่า ดูชมบรรยากาศข้างทางนะคะทุกท่าน นั่งรถไฟกัน ปูนปูนนะคะ กรุงเทพ ปลายทางกรุงเทพนะคะ ถึงสถาน
ผู้โดยสารก่อนจะลงจากขีบวนรถกรุณาตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านก่อนลงจากรถไฟด้วยนะครับ
บางละมุงนะคะทุกท่านสถานีบางละมุงนะคะ
ที่นี่สถานีบางละมุงครับ
ถึงบางละมุงแล้ว บางละมุงแล้วต่อไปเป็นอะไร
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบางละมุงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีศรีราชาเป็นสถานีต่อไปขอบคุณครับ
ไวนะคะ ถึงสถานีบางละมุงแล้ว ไปต่อนะคะทุกท่าน สถานีต่อไปอะไรเนาะ อันนี้บางละมุงนะคะ บางละมุงศรีราชา พัทยา บางละมุง บ้านอยู่ในป่า บ้านน้อยในป่า ว้าว ต้นไม้ กล้วยเยอะเลยเนาะ โอ้ ขี้เหล็ก ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลย ยอดขี้เหล็กนะคะ ถึงสถานีศรีราชาแล้วนะคะทุกท่าน ศรีราชา
ที่นี่สถานีชุมทางศรีราชาที่นี่สถานีชุมทางศรีราชา ขอท่านผู้โดยสารบริการบนรถตรวจสอบสิ่งของสัมภาระท่านนำลงให้ท่านผู้ถูกต้องครับที่นี่สถานีชุมทางศรีราชาครับ ขบวนรถสำเนียงชานชาลาสอง1ถึงทางสถานีขณะนี้นะครับขบวนรถโดยสารธรรมดาเที่ยวแรกขบวนที่284รับส่งผู้โดยสารจากสถานีจุดกำหนดปลายทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงครับ
ศรีราชาแล้ว
从小不就干这些吗？
รถเทียบชานชาลาหมายเลขหน้าสถานีขณะนี้นะครับขบวนรถโดยสารธรรมดาเที่ยวรอบขบวนที่ 284 รับส่งผู้โดยสารจากสถานี สุขเสม็ดปลายทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงครับ ออกจากสถานีชุมทางศรีราชารับส่งท่านผู้โดยสาร ที่รถเขาพระบาทสถานีบางพระสถานีธนบุรีไปสถานต่อไปครับ ขอความกรุณาท่านผู้โดยสารกรุณาอย่าใช้ ข้อต่อหรือบันไดทางลงทางขึ้นลงเป็นที่โดยสารนะครับ ทางท่านอาจได้รับอันตรายจากตัวรถได้นะครับขอบคุณครับ
ลงรถ เขาพระบาท เขาพระบาทนะคะ สถานีบางพระนะคะทุกท่าน อันนี้สถานีบางพระ บางพระสถานีไม่ค่อยสวยเนาะ นั่งรถไฟมาถึงชลบุรีละ ถึงชลบุรีละ เจ้า สถานีชลบุรีนะคะทุกท่าน เพิ่งจะถึงชลบุรีกี่โมงเนาะ 3 โมง 20 3 โมง 20 ชั่วโมงหนึ่งละ พี่เล็กออกมา 2 โมง 22 อันนี้ 3 โมง 20 1 ชั่วโมงถึงชลบุรีนะคะทุกท่าน ไปได้
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบครับ บัดนี้ได้กำหนดเวลาขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีชลบุรีแล้วนะครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีชลบุรีไปแล้ว จะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีพานทองเป็นสถานีต่อไปครับ สถานีชลบุรีในนามของการรถไฟแห่งประเทศ ปลายทางโดยสวัสดิภาพและประสบโชคดี ขอขอบพระคุณครับ
ถึงสถานีฉะเชิงเทรานะคะทุกท่าน ฉะเชิงเทรา
Chachoengsao Junction Station. Please check your belongings.
สวยมากนะคะ ถึงแล้วนะคะ หัวตะเข้ เราลง ไหนอะ ถึงแล้วนะคะทุกท่าน สถานีหัวตะเข้ หัวตะเข้นะคะ ขอบคุณนะคะทุกท่าน เดี๋ยวพี่เล็กจะต่อสองแถวไปมินบุรีนะคะทุกท่าน ขอบคุณนะคะ ถึงจุดหมาย แล้วขอบคุณนะคะ เดี๋ยวพี่เล็กจะต่อสองแถวนะคะ